สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Who are you ตอนที่ สิบห้า และ สิบหก และเป็นตอนจบกันนะคะ หลังจากที่แทกวังบอกว่าแค่อยู่กับอึนบี เวลามันก็ผ่านไปเร็วแล้ว เธอก็ดูจะอึ้งไป เขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆ และจูบแก้มเธอจนเธอตกใจ และยีอันก็มาเห็นจังหวะนั้นพอดี หัวใจของเขาตกลงไปพร้อมกับเหรียญทองที่อึนบีเคยให้ไว้ และทำอะไรแทบไม่ถูก แทกวังก็ทำเป็นไม่ได้ยินอะไรที่เธอพูดเลย และบอกให้เธอตบเขาจนกว่าจะพอใจ อึนบีก็ได้แต่นิ่งและมองเขาอย่างเดียว เขาก็คิดว่าถ้าเธอไม่ทำ เขาก็จะมองหน้าเธอไม่ติด ถ้างั้นก็ให้รีบเข้าบ้านไปเถอะ ยีอันก็ได้แต่แอบอยู่หลังกำแพง วันต่อมา ยีอันก็เรียกแทกวางขึ้นไปบนดาดฟ้า เคลียร์กันตัวต่อตัว ยีอันบอกว่าเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่ได้เกลียดอึนบี และที่โมโหก็เพราะว่าชอบเธอต่างหาก และก็ไม่สนใจว่าได้เห็นหรือได้ยินอะไรมา และไม่สนใจนายด้วย แทกวางก็ถามว่าแล้วไง ต้องการอะไรก็ให้บอกมา เพราะเขาไม่สนอะไรนอกจากอึนบีอยู่แล้ว ยีอันก็บอกว่านี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แล้วทั้งคู่ก็เผชิญหน้ากัน ขณะที่ครูก็ตัดสินใจไปขอลาออกกับรองครูใหญ่ ซึ่งมินจุนก็ได้ยินเข้าพอดี จากนั้นอึนบยอนก็มาเรียกแทกวัง เขารู้ว่านี่อึนบยอน เขาก็เลยไม่ยอมสนใจ แต่เธอก็จะถามถึงเรื่องอึนบี เขาเลยดีดตัวขึ้นมา เธอถามว่าชอบอึนบีหรือเปล่า แต่อึนบยอนก็ไม่สนใจ แต่ที่เธอไม่ปลื้ม เพราะว่ามีคนอย่างเขามาตามน้องสาวเธอต่อยๆ เขาถึงกับขึ้นเสียงว่าคนอย่างเขามันเป็นยังไง แต่อึนบยอนก็ไม่อยากสน แต่สนแค่ว่าอึนบีชอบเขาบ้างหรือเปล่า เรียกว่าแทงกลางใจของแทกวางเขาเต็มๆ จนมื้อเที่ยง โซยองก็มานั่งกินข้าว แต่ตอนนี้เธอเป็นที่รังเกียจของเพื่อนๆอย่างชัดเจน เพื่อนก็พูดเหน็บโซยองว่าเรื่องหน้าด้านไม่มีใครเทียบฉันติดแล้ว แต่ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันยังไม่ได้เศษขี้เล็บของโซยองเลย โซยองก็ได้แต่มองแล้วก็ทนกินข้าวต่อไป จนเครียดไปอ้วกในห้องน้ำ แต่ก็เจอกับอึนบยอนเข้า โซยองก็ยังไปต่อให้สุด บอกกับอึนบยอนว่าเธอคิดว่าฉันจะพ่ายแพ้ไปแบบนี้ใช่ไหม เธอกับอึนบีคอยปั่นหัวเพื่อนๆเพื่อจะปกป้องตัวเอง อึนบยอนให้โซยองส่องกระจกดูหนังหน้าตัวเองบ้าง ถ้ามีเวลาก็มองเข้าไปในหัวใจ และที่ทำตัวเป็นแข็งแกร่ง แต่กรีดร้องออกมา เพราะว่ามันเก็บซ่อนไม่ได้แล้วใช่ไหม ฉันผ่านมาก่อน ฉันรู้ดี และเธอก็อยากจะลบทุกอย่าง แล้ววิ่งหนีไปยังกับคนบา แล้วอึนบยอนก็เดินออกไปแบบเกลๆ ทิ้งให้โซยองเป็นบ้าอยู่คนเดียว เธอปาขวดสบู่ใส่กระจกจนแตก ด้วยความโกรธแค้น จนคืนนั้น เธอไปบอกกับพ่อเรื่องของเพื่อน แต่พ่อก็เอ่ยคำคมขึ้นมาว่า วัชพืชเติบโตและแพร่กระจายไปได้ เพราะว่าสายลมนั้นอ่อนโยนเกินไป และหันมาด่าลูกว่าทำตัวเหยาะแยะไม่รู้ร้อนรู้หนาวทำให้วัชพืชโตจนคุมไม่อยู่ถ้าไม่ถูกเหยียบย่ำเราก็ต้องเหยียบย่ำพวกมันก่อนโซยองก็ยังไม่อินสักเท่าไหร่เธอบอกว่าจะขอย้ายโรงเรียนแต่พ่อก็สั่งให้เลิกพูดอะไรโง่ๆแล้วอยู่เงียบๆไปซะหรือไม่ก็เหยียบเด็กพวกนั้นให้มันเงียบเอาไว้ให้เลือกสักอย่างหนึ่งโซยองเธอก็อ่อนแอจนอยากจะถอยแต่ก็โดนพ่อกดดันอยู่ตลอดวันต่อมายีอันก็วิ่งออกกำลังกายตามอึนบีมาเขามาขอโทรศัพท์เพราะอยากได้เบอร์ใหม่ของเธอแต่ระหว่างนั้นแทกวังก็ส่งข้อความนัดกันไปเรื่องเรียนปรับพื้นฐานที่โรงเรียนใหม่เขาก็เลยอยากจะไปด้วยแต่เธอก็ไม่ให้ไปเพราะว่าเธอจะไปกับแทกวังเขาก็เลยเปลี่ยนเรื่องขอให้เธอรับผิดชอบในสิ่งที่เธอพูดจนกว่าเขาจะได้เหรียญทองด้วยซึ่งเธอก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรเพราะเขาไม่ยอมพูดให้ชัดเจนว่าอยากให้เธอมาอยู่เคียงข้างและเขาจะคว้าเหรียญทองมาให้เธอจนตอนเย็นมินจุนก็บอกกับเพื่อนว่าครูจะลาออกแล้วทุกคนก็ต่างรู้เหตุผลดีว่าคงเป็นเพราะคดีของซูอินแทกวังก็รีบนัดครูขึ้นไปเจอบนดาดฟ้าครูก็เล่าให้เขาฟังว่าที่อยากเป็นครูเพราะว่ามีแรงบันดาลใจมาจากครูคนหนึ่งและคนนั้นก็คือพ่อของแทกวังนั่นเองและผอ.ก็ขอให้เขามาดูแลแทกวังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เลยไม่รู้ว่าตัวเองยังเป็นคนดีอยู่ไหมจึงขอลาออกไปเพื่อทบทวนก่อนซึ่งครูก็รู้ว่าแทกวังคงดูแลตัวเองได้แล้วก็หยอกเย้าเขาด้วยความรักและความเอ็นดูและในขณะที่พ่อของยีอันก็ทะเลาะกับคนจอดรถที่มาขวางหน้าร้านแต่ยีอันมาเห็นเขาก็หัวร้อนชกใส่ทันทีพวกเขาจึงต้องขึ้นโรงพักซึ่งในเวลานั้นแทกวังก็ตัดสินใจจะไปเยี่ยมพ่อแต่เขาก็หันหลังกลับมายีอันเมื่อออกมาจากโรงพักก็ได้ยินแทกวางคุยกับตำรวจเรื่องผอ.เขาก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าแทกวางจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับผอ.แน่ๆและเขาก็ดูเป็นห่วงเป็นใยแทกวางขึ้นมาทันทีเมื่อพ่อตามออกมาก็เห็นป้ายชื่อโรงเรียนเดียวกันและเป็นเพื่อนของยีอันพอดีเขาก็เลยไปหยอกเล่นเหมือนกับลูกและชวนไปกินข้าวด้วยกันแบบงงๆและแทกวางก็เห็นความเป็นพ่อลูกที่เขาไม่เคยได้รับจากพ่อมาก่อนเขาก็จ้องมองด้วยความรู้สึกว่านี่สินะคือคำว่าครอบครัวก่อนจะกลับยีอันก็ให้กำลังใจเขาว่าให้เข้มแข็งเอาไว้ซึ่งแทกวังก็ดูงงๆว่าเขาหมายถึงอะไรส่วนโซยองเอาโทรศัพท์ไปซ่อมช่างก็ถามถึงการ backup รูปแล้วก็คลิปในโทรศัพท์เธอก็เลยนึกออกว่าในนั้นมีคลิปเด็ดๆจนคืนนั้นเธอก็กลับมาดูคลิปที่กู้กลับมาได้จึงมีแผนคิดจะล้างตาอึนบยอนกับอึนบีอีกวันต่อมาเพื่อนก็มีข่าวใหม่มาบอกว่าโรงเรียนของเรามีลูกผอ.เรียนอยู่ด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเรียนอยู่ชั้นไหนและเมื่อผอ.ชื่อกงแจโฮแล้วกงไหนจะเป็นลูกของเขาก็เลยหันมาที่กงแทกวังแต่พวกเขาก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ก็เลยนินทาผอ.ต่อแทกวังก็ลุกขึ้นมาทันทีทุกคนก็ตกใจ ยีอันก็รีบเรียกสติเพื่อนเอาไว้แต่เขาก็ได้เปลี่ยนไปแล้วไม่เป็นหมาบ้าเหมือนแต่ก่อนจากนั้นครูก็มาบอกลาทุกคนและพวกเขาก็ได้แต่นิ่งเงียบแต่พอครูลงมาที่รถก็ต้องปลื้มใจที่เด็กๆเขียนโพสต์อิทแปะไว้เต็มหน้ารถและแต่ละคนก็เขียนข้อความถึงครูทั้งให้กำลังใจและสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและก็ตะโกนโบกมือลากันอย่างอบอุ่นและในคืนนั้นยีอันก็เอาเหรียญทองไปให้อึนบยอนตามคำสัญญาเมื่อตอนเด็กๆและเขาก็บอกลาความรักที่แอบรักมาตลอดสิบปีที่ผ่านมาอึนบยอนก็บอกว่าแอบรักข้างเดียวรักเองจบเองนักเลงพออย่างนั้นน่ะหรอแต่เธอก็แอบคิดว่าหากเวลาผ่านไปแล้วเพิ่งคิดได้ว่าชอบเขาเธอคงต้องอดทนรับมันไว้ให้ได้และขอให้เขาทำตามใจตัวเองแล้วทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมวันต่อมาแทกวังก็ใส่สูทผูกไทอย่างหล่อไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำแทกวังก็บอกอย่างภาคภูมิใจว่าตอนนี้เขาไปโรงเรียนเขาไม่ก่อเรื่องแล้วพ่อก็ดีใจและคิดว่าเป็นเพราะพ่อเองลูกเลยเกเรแทกวังไม่อยากให้พ่อต้องโทษตัวเองและไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้วและต่างคนก็ต่างบอกความในใจกันและกันระหว่างทางกลับเขาได้คิดถึงคำพูดของพ่อว่าพ่อเคยคิดว่ามีหลายสิ่งที่จะต้องปกป้องดูแลแต่แท้จริงแล้วลูกต่างหากคือสิ่งเดียวที่เขาต้องปกป้องเขาร้องไห้ฟูมฟายรู้แล้วว่าพ่อรักเขามากขนาดไหนต่อมายีอันเห็นอึนบีอยู่บนรถเมล์เขาเลยรีบตามขึ้นไปเขาบอกว่าเขารอเธออยู่นะและเน้นว่ายังรอเธอได้อีกนานเธอก็จะกดกริ่งลงป้ายหน้าบ้านแต่เขาก็ห้ามเอาไว้และถามว่าจะให้ลงหรือจะไปด้วยกันอยู่กันให้นานกว่านี้อีกหน่อยแล้วเธอก็ตกลงไปกับเขาเธอบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะไปบอกลาทุกคนที่โรงเรียนเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่และที่ผ่านมาเธอก็ได้รับความรักจากแม่จากครูแล้วก็จากเพื่อนโดยที่ไม่ต้องพยายามเพราะว่าพี่สาวแม้แต่ตัวเขาก็ชอบเธอเพราะว่าพี่สาวแต่ยีอันก็บอกกับเธอว่าจากนี้ไปเขาจะเริ่มต้นใหม่กับอึนบีไม่ไปจากเขาได้ไหมให้เขาเข้าไปหาเธอเหมือนที่เธอเคยขอให้เขาเข้าไปหาได้ไหมแล้วก็เข้าไปกอดให้เธอมั่นใจในตัวเขาวันต่อมาอึนบีมาที่โรงเรียนแทกวังไม่แน่ใจก็เลยเทสักหน่อยว่าจะโดนตบก้างกระบาลอีกไหมก็เลยรู้ว่านี่คืออึนบีตัวจริงโซยองที่แอบเห็นอยู่ก็รู้ทันทีว่านี่คืออึนบีก็เลยโทรหาอึนบยอนบอกว่าเตรียมอีเวนต์เล็กๆไว้มาดูสักหน่อยไหมอึนบยอนก็ปฏิเสธโซยองก็เลยเอ่ยถึงคลิปเด็ดๆอึนบยอนก็รีบพุ่งตัวออกไปเพื่อจะไปช่วยน้องทันทีในขณะที่อึนบีก็ออกไปหน้าห้องเพื่อจะบอกลาทุกๆคนแต่อึนบยอนก็พลุนพลันเข้ามาในห้องซะก่อนจนเพื่อนๆตกใจและไหนว่าอึนบีตายไปแล้วโซยองก็รีบมาที่หน้าห้องบอกว่าเธอไม่เคยโกหกเห็นหรือยังล่ะว่าอึนบียังไม่ตายอึนบยอนก็ให้น้องพูดกับเพื่อนไปก่อนแล้วตัวเธอจะมาเล่าให้เพื่อนฟังทีหลังเองแล้วก็ลากโซยองออกไปเคลียร์อึนบีก็ขอโทษเพื่อนทุกคนเพื่อนๆก็ต่างไม่เข้าใจว่ามาแกล้งสลับตัวแบบนี้กันทำไม อึนบีจึงเล่าให้ฟังว่าไม่ได้ตั้งใจเธอฟื้นขึ้นมาความจำเธอก็เสื่อมแล้วและเชื่อว่าตัวเองคืออึนบยอนก็เลยมาที่นี่พอความจำกลับมามันก็เกิดเรื่องมากมายไปแล้วเลยบอกความจริงกับใครไม่ได้และเพื่อนก็มีสิทธิ์โกรธเพราะว่าเธอโกหกจริงๆในขณะที่อึนบยอนก็สั่งให้โซยองเอาคลิปมาโซยองก็ยังดึงเชงไม่ยอมให้อึนบยอนก็ว่าเธอเปิดเผยตัวตนของอึนบีไปแล้วก็เอาคลิปมาซะสิโซยองก็ยังขู่ต่อว่าถ้าปล่อยคลิปไปพวกเธอก็คงจบเห่แน่ถึงจะให้คลิปไปแล้วคิดหรอว่าคนอย่างเธอจะไม่สำรองเก็บเอาไว้อึนบยอนก็เลยขึ้นเสียงว่าแกทำอะไรกับน้องฉันแต่ระหว่างนั้นอึนบยอนก็ล้วงกระเป๋าไปอัดเสียงเอาไว้โซยองบอกว่าถึงคลิปจะออกไปน้องเธอก็ไม่ตายหรอกนะแค่พวกเธอหน้าเหมือนกันพอคนเห็นเข้าก็เอาไปซุบซิบนินทาก็เท่านั้นเองอึนบยอนก็เลยหลอกถามให้โซยองยอมรับว่าถ่ายคลิปนี้เองจากนั้นอึนบยอนก็จิกหัวโซยองแล้วก็ลากมาที่ห้องน้ำด้วยความโมโหและเปิดคลิปเสียงที่โซยองยอมรับว่าถ่ายคลิปเองกับมือแล้วอึนบยอนก็เอามาขู่ถ้าหากคลิปของน้องเธอหลุดออกไปเตรียมใจเอาไว้ได้เลยโซยองก็เลยจะแย่งโทรศัพท์มาอึนบยอนก็เลยจัดการกระชากคอเสื้อเอาไว้แล้วถามว่าคิดเหรอถ้าเอาโทรศัพท์ไปแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้ให้จำเอาไว้ว่ามีหนทางเดียวที่แกจะรอดก็คือไสหัวไปให้พ้นหน้าฉันแล้วอย่าคิดว่าจะทำอะไรได้อีกแล้วเธอก็ออกไปซึ่งโซยองก็ดูอ่อนแอลงทุกวันทุกวันวันต่อมาอึนบยอนก็มาเรียนเพื่อนๆก็เข้าใจเธอทุกอย่างและก็แยกออกแล้วว่าคนไหนคืออึนบีคนดีของสังคมและอึนบยอนก็คือคนหยาบคายนิสัยเสียส่วนโซยองเมื่อมาถึงห้องเรียนก็ได้ยินเพื่อนถกเถียงกันเรื่องของเธอก็เลยเข้ามาพูดว่าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงซงจูก็มาได้ยินเขาพอดีโซยองก็บอกว่าดีใจที่ซงจูรู้ความจริงสักทีแต่ซงจูถามโซยองว่ารู้ไหมถึงแม้ว่าเธอจะไม่ทำอะไรผิดแต่ทำไมเพื่อนๆถึงเย็นชากับเธอมากกว่าอึนบีที่โกหกซะอีกเพราะว่าเธอคบเพื่อนเพื่อต้องการให้คนอื่นเชื่อว่าเธอแข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะและเพื่อตัวเธอเองแล้วอย่าใช้ชีวิตแบบนั้นอีกเลยโซยองถึงกลับน้ำตาซึมเพราะว่าเธอก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้สักเท่าไหร่ขณะที่แม่ของโซยองก็กำลังถกเถียงเรื่องคลิปที่ลูกของเธอเอามาข่มขู่เธอก็บอกทุกคนว่าแค่เพื่อนๆเล่นกันก็เท่านั้นจนครูพละก็เตือนขึ้นมาว่าอย่าพูดว่าเล่นกันเฉยๆเลยไม่ว่าจะมีคลิปหรือไม่มีแต่สิ่งที่โซยองทำมันก็คือเรื่องผิดแม่อึนบยอนก็ว่าเข้าใจแล้วที่โซยองเป็นคนแบบนี้เพราะว่ามีแม่แบบนี้นี่เองแม่ถึงกับลุกตบโต๊ะแล้วก็มองหน้าอย่างไม่พอใจแม่อึนบยอนก็บอกสงสารโซยองเพราะว่าเด็กวัยนี้ไม่มีทางนอกลู่นอกทางโดยไม่มีสาเหตุจนครูต้องหยุดศึกก่อนที่จะใหญ่โตและโซยองจะต้องถูกไต่สวนทางวินัยเพราะมีพยานเห็นว่าเธอตามรังควานเพื่อนจริงๆแม่โซยองก็เกิดหัวหมอขึ้นมายกเรื่องที่สองฝาแฝดสลับตัวกันมาเรียนแล้วก็หลอกทุกคนว่ามันไม่ผิดกฎหรือไงและบอกให้ลงโทษเหมือนกันและก็จบกันที่ทั้งสองครอบครัวพาลูกออกจากที่นี่ไป ต่อมาครูพละก็พาครูประจำชั้นคนใหม่มา เขามาพร้อมกับรังสีอำมหิต และเน้นการตั้งใจเรียนเพื่อทำคะแนนดีๆ ขณะที่ครูก็ไปรับสอนพิเศษ แล้วก็ได้เจอศิษย์รักมาก่อกวน ส่วนยีอันก็ไปขอโค้ชลงแข่งขัน แม้ว่าจะไม่ได้เหรียญเขาก็โอเค แต่โค้ชก็เป็นกังวล เพราะว่าร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์ แต่ยีอันก็ยังยืนยันว่าจะลงแข่งขัน จากนั้นเขาก็ส่งข้อความผิดไปหาอึนบี เธอตอบกลับมาว่าตอนนี้เรียนปรับพื้นฐานอยู่ เขาเลยรีบออกไปหาเธอ ขณะที่แทกวังก็ไม่เคยยอมแพ้ ยังมาตามดูแลอึนบีอยู่ตลอด จนออกมาเจอกับยีอัน ทั้งคู่ก็เลยแย่งตัวอึนบีกัน เธอเลยตัดปัญหาหนีไปคนเดียว จากนั้นแม่ก็มาบอกกับลูกๆ ว่าพวกเราจะย้ายไปเริ่มต้นกันใหม่ แต่อึนบยอนก็ขอไปเรียนต่อที่เมืองนอก เพราะเธออยากไปมาตั้งนานแล้ว ยิ่งตอนนี้แม่มีอึนบีอยู่ด้วยแล้ว เธอก็เลยอยากไป วันต่อมาอึนบยอนก็มาบอกกับเพื่อนว่าเธอจะไปเมืองนอก ส่วนอึนบีก็จะย้ายไปเรียนที่อื่น จนตอนค่ำแทกวังจึงนัดอึนบีออกมาเจอ เขาก็ถามว่าที่เราต้องห่างไกลกัน เพราะเธอต้องย้ายไป เธอจะไม่สนใจอะไรหน่อยเหรอ เธอจึงบอกกับเขาว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าเขารู้สึกซาบซึ้ง แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกแย่ อยากตอบแทนความดีที่เขามีให้ แต่เธอก็ไม่สามารถมองเขาด้วยสายตาที่เขามองเธอได้ แล้วเขาก็เข้าใจเธอ ขณะที่อึนบยอนกับยีอันก็มาบอกลากัน และให้กำลังใจกันในฐานะเพื่อนสนิท จากนั้นโซยองก็เห็นกระทู้คอมเมนต์ของโรงเรียนใหม่ที่เธอกำลังจะย้ายไป เธอถูกรังเกียจและถูกเรียกว่าตัวปัญหา ไม่มีใครต้อนรับ เธอดูน่าสงสารมาก จากนั้นพ่อก็ออกมาระวาดด่าทอเธออย่างแรงกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่าข่าวมันแพร่กระจายออกไปทำให้พ่อของเธอต้องชวดตำแหน่งทางการเมือง เธอก็รู้สึกกดดันอย่างมาก แม่ก็เข้ามาห้ามปราม พ่อยังชี้หน้าด่าว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องอับอาย เพราะนางเด็กเหลือขอนี่ด้วย และต่อไปจะไม่สนใจว่าเป็นลูกหรือไม่ ถ้ายังทำเรื่องโง่ๆแบบนี้อีก โซยองก็ได้แต่เก็บกด แล้วก็ร้องไห้ออกมา เพราะว่าพ่อไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของเธอเลย วันต่อมาเธอจึงนัดเจอกับอึนบี เธอบอกไม่มีที่ไป และไม่มีใครให้เจอแล้ว แต่ก็ยังว่าอึนบีที่โง่ชอบช่วยเหลือคนที่เธอรู้สึกสงสาร และบอกว่าคลิปนั้นมันไม่มีแล้ว เพราะว่าอึนบยอนทำโทรศัพท์ของเธอเสีย และสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอ เธอก็ร้องไห้จนไม่รู้ว่าจะหยุดร้องยังไงแล้ว แต่ก็ไม่มีวันเอ่ยปากขอโทษอึนบี เพราะว่ายังไงมันก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ส่วนอึนบี เธอก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็ขอให้โซยองสบายใจได้แล้ว เพราะว่ายังไงเธอก็ยังไม่ตาย แต่ให้รู้สึกตัวสักทีว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิด ก่อนจะไปโซยองก็ยังเรียกเธอเอาไว้ และมองหน้าเธอด้วยความรู้สึกผิด แล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างเดียว ส่วนแทกวังก็ไปเข้าคลาสเรียนพิเศษกับครู และได้ปรึกษาปัญหาชีวิตรัก ว่าถ้าหากมีชีวิตอยู่ โดยไม่ได้เห็นหน้าคนที่ชอบ จะทำยังไงดี ครูจึงบอกว่าถ้าเราไม่ได้เจอ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ แต่ถ้าเลิกชอบไม่ได้ เราก็แค่ไม่มีความสุขก็เท่านั้นเอง แล้วเขาก็ไปบอกกับอึนบีว่าเขาตัดใจจากเธอได้แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเขา และไล่เธอกลับบ้านไป แต่พอเธอออกไปเขากลับวิ่งไปตามรั้งเธอเอาไว้แล้วก็บอกว่าโกหกที่ตัดใจจากเธอได้แล้วแล้วก็ขอพูดตรงๆว่าไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็เลิกชอบเธอไม่ได้สักทีก็เลยขอชอบเธอไปแบบนี้โดยที่เธอไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรขอแค่เธอได้รู้ไว้ว่าเขารู้สึกยังไงก็พอแล้วอึนบีก็ร้องไห้เสียใจแล้วเขาก็ปล่อยให้เธอไปวันต่อมาอึนบีก็ชื่นชมตุ๊กตาที่ยีอันซื้อให้อึนปยอนเข้ามาเห็นก็เลยมาขอคุยด้วยเธอบอกว่าเธอมีความสุขที่เราสามคนได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันและไม่ต้องกังวลเรื่องยีอันเพราะเขาเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นจากนั้นอึนบีก็ไปบอกยีอันว่าเธอชอบเขาและให้เขาดูแลตัวเองดีๆตอนที่เธอไม่อยู่ที่นี่แล้วแต่ยีอันก็เอาเหรียญทองมาคืนให้กับเธอแล้วก็ยังหวังว่าเธอจะเอามันกลับมาให้เขาอีกสักครั้งจากนั้นยีอันก็กลับไปแข่งว่ายน้ำและไม่น่าเชื่อว่าเขาทำมันได้ดีจนนำโด่งคู่แข่งขันแต่ก็ดันเกิดเจ็บแขนขึ้นมากลางคันอึนบีก็ตามมาเชียร์และก็ตกใจอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ยังพยายามว่ายด้วยแขนข้างเดียวพอจากที่ดูน่าเสียก็กลับมาดีใจที่รู้ว่าหัวใจของลูกเขากลับมาสู้ได้อีกครั้งแล้วเขาก็เข้าเส้นชัยได้สำเร็จจนหกเดือนต่อมาที่โรงเรียนเซคังครูพาเด็กใหม่มาแนะนำและเธอก็คือโกอึนบีเพื่อนๆต่างดีใจแล้วแทกวังก็ได้รับข้อความจากอึนบีให้ไปหาบนดาดฟ้าเขาดีใจแล้วก็รีบขึ้นไปหาทันทีและเรียกอึนบีด้วยความดีใจแต่เธอก็ดับฝันเขาทันทีด้วยการตบหัวทักทายจนเขาคิดว่านี่คืออึนบยอนแต่แล้วเขาก็โดนหลอกตบหัวไปฟรีๆแล้วเวลาต่อมาทุกคนก็เดินไปตามเส้นทางของตัวเองยีอันทั้งฝึกซ้อมว่ายน้ำจนกลับมา top form อีกครั้งพออก็พ้นโทษกลับมาใช้ชีวิตกับลูกชายอย่างมีความสุขส่วนอึนบยอนก็ไปเรียนต่อต่างประเทศและหลังจบการแข่งขันยีอันก็ขึ้นรถมาเรียนวันแรกอึนบีก็เลยตามขึ้นไปบนรถแล้วก็ส่งข้อความคุยกันเขาถามว่าได้ดูเขาแข่งว่ายน้ำไหมเธอแกล้งบอกว่าเปล่าจนเขาดูผิดหวังเธอก็เลยสะกิดเขาแล้วก็มอบเหรียญทองให้เขาดีใจมากที่เธอกลับมาแล้วทั้งคู่ก็ถึงเวลาได้ลงเอยกันสุดท้ายแล้วอึนบีก็บอกกับตัวเองไว้ว่าเจ็บปวดบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะฉันอายุแค่สิบแปดปีเอง แล้วเรื่องราวก็จบลงด้วยดีสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ